ละครสั้นเรื่องซื้อรถคันใหม่จะเป็นยังไงไปดูกันเลย พี่เดี๋ยวหนูไปทำกันบ้านก่อนนะ เออแต่ฉันจะไปดูเทเวเว้ย เออ ก็ไปเลย เฮ้ย เดี๋ยวหนูไปทำกันบ้านก่อนนะ เออ จะไปไหนก็ไป นี่พี่งอนหนูปะเนี่ย ไม่ได้งอนเว้ย ใช้เจ็คแผนสักหน่อย เอ้ย บันไดบ้านเราก็เล็กซะด้วย ทำกันบ้านก่อนดีกว่า เอ้ย สมน้ำหน้าจีจี้จังเลย <laughs> ไม่ยอมไปโรงเรียนดีนะ เป็นไงมีงานค้างเลย <laughs> ฮ่าฮ่าอันนี้บ้าโอเค บ้านใหม่
วันก่อนที่ก่อนมีธุระ ก่อนไปทำธุระที่ไหน
มาดูทีวีดีกว่า มาดู นี่คุณเนี่ยบ้านใหม่ของเราเป็นไง สวยดีครับ คุณตามฉันมาทำไมล่ะ ลงมาตะลงมานะ ลงมา เอาจีโน่ลูก แม่ โอ้ยแม่หาต้องนานหน่อย ลูกไปในมาโอเค แล้วจีจี้ล่ะลูกไปทำกันบ้านในห้องแม่ห้องนอนแม่ไงคะแม่กับจีจี้นอนด้วยกันไม่ใช่เหรอ ก็ใช่ไงส่วนจีโน่ลูกเนาะลูกนอนกับพ่อไม่ใช่เหรอ ใช่ค่ะ
ไล่กันอย่างนี้เลยเหรอ กูเป็นผัวมึงนะเว้ยจูบดิ
ฉันน่ะนะจะไปซื้อรถคันใหม่นู่นนี่นั่นเฮ้ยไม่รู้จะทำอะไรฉันอุ้มจีเจไปก็ได้ เฮ้ย ไม่งอเลยเอ้ยไม่ใช่สิเราไม่ได้กดกัน ไป โอ้ยสต็อปก่อนลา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 โอ้ยทำละครสั้นใหม่ดีกว่า เอ้ยไม่เอาดีกว่าไหนๆก็มาทำแล้ว เฮ้ยตัวละครมันไม่ยอมตามมาทุกคนเราก็เลยต้องไปคนเดียว ไปคนเดียวก็ได้ ยาวเกินสต็อปก่อน เฮ้ยเจ้าชายจะแขกแหละจะไปไหนหนีเที่ยวใช่ไหม อุ้ยไม่อยากให้ได้เห็นฉากนี้นี่หว่า เอ้ยอยากเห็นอยู่แล้ว
สุขสันต์วันเกิดนะคะ
กลับเองเลย กลับเองเลยไม่ยอมตามมาดีนัก ฮะ ไปทางลัดดีกว่า
ไม่ว่างอ่ะ
ถึงบ้านเร็วด้วยแล้วทำไมเราไม่กลับ
ผมตั้งใจเลือก
อันนี้ตั้งแต่แรกล่ะเดี๋ยว
สุขสันต์วันเกิดนะครับ
เร็วกว่าต้องเยอะ
เอามาตัดเค้กกันดีกว่าเนาะ
ฮะ
เอาชิ้นใหญ่นะ
นนท์เดี๋ยวเอาดอก
ฮ่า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  ฮ่าฮ่า ฮ่าฮ่าฮ่า
สุขสันต์วันเกิดจากเมียจ๋า ขอให้มีความสุขมาก
แล้ว ก็จบกันไปแล้วนะจ้า
เท่าไหร่คะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้น้องโยและ ต๊อกแต๊กด้วยนะคะ ต๊อกแต๊กนะคะใครอยากเห็นนะก็พิมพ์ว่า น้อง ค่ะน้องต๊อกแต๊กตัวเล็กนะคะก็จะมีน้องต๊อกแต๊กตัวเล็กใช่ไหมให้กดเข้าไปนะคะนั่นแหละอันนั้นคือพี่สาวเรา นะคะพี่สาวเราแต่ไม่ใช่ ของคนแท้ๆนะบ๊ายบายค่ะ